มีใครโทรมามือถือแม่ไหมมือถือที่แม่ฝากไว้อะไรเงี้ยนะฮะ
อา
ลูกชายก็บอกนะครับว่าอ๋อมีผู้หญิงโทรมาหาแม่
อา
ผมก็เลยบอกว่าแม่กลับไปแล้ว
อา
คุณลินก็สบายใจแล้วครับว่าน่าจะเป็นบีแหละที่โทรมาหาเรา
ครับ
คงไม่มีอะไรหรอก
ครับ
นะครับ วันนั้นเองครับช่วงสายๆครับก็มีโทรศัพท์ของเพื่อน คุณลินนะครับโทรเข้ามา
อา
นะครับแล้วก็ถามคุณลินว่า ลินเธอรู้เรื่องบีหรือยัง
ครับ
คุณลินก็ถามกลับไปอะครับว่าทำไมอะบีเป็นอะไร เพื่อนที่โทรมาครับบอกว่า ลินบีอะตายแล้วนะ
อืม
นะครับ บีอะมันผูกคอตายเมื่อวานตอนเย็น
โอ๊ย
ครับ บีมันทะเลาะกับแฟนมันแบบ รุนแรงมากเลย
ครับ
อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
ครับ บีมันทะเลาะกับแฟนมันรุนแรงมากเลย ก่อนตายเนี่ยมันไปขอเงินเพื่อนข้างบ้านอ่ะเพื่อมาซื้อแอลกอฮอล์มาดื่มจนเมา
อา อา อา
แล้วก็ไปหยิบยาแก้แพ้มากินอีก
ครับ
ครับ แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่นะครับทีนี้ลูกสาวของคุณบีอะครับก็เห็นแล้วก็เดินมาปลอบใจนะครับแล้วก็
เรียนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่ามีที่ไหนบ้าง ตอนนี้ข้อมูลเพียบเลยนะฮะ อยู่ที่ทีมงานตอนนี้จะมีการคัดเลือกว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับ คอยติดตามรายละเอียดกันให้ดีส่วนท่านไหนที่เข้ามาผ่านทางมือถือแล้วปรากฏว่าYouTube เนี่ยมันเด้งออกตลอดเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ ลองเข้าไปอัปเดตเพราะในมือถือผมเนี่ยมันแจ้งเตือนนะครับให้อัปเดตในส่วนของ YouTube ในโทรศัพท์ระบบต่างๆนะครับสามารถเข้าไปอัปเดตYouTube ก่อน นะครับเพิ่งให้มีการอัปเดตเมื่อวัน2วันมานี้เองเผื่อท่านไหนที่อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็บอกว่าแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับแล้วก็ สำรวจขอบจักรวาลที่รู้จักขอบจักรวาลอะไรวะ <laughs> ขอบจักรวาลอะไร